คุณเบื่อไหมกับการเติม deltaforce แล้ว rate ราคาไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ หรือเติมเองบางทีก็ยุ่งยาก วันนี้ทีวี yERZAX ขอนำเสนอ แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม บริการเติมเกมแนวใหม่ที่สะดวกและรวดเร็วทันใจ แถมราคายังถูกกว่าเติมเองแน่นอน ด้วยการเปิดบริการมามากกว่า 5 ปี และมีผู้ติดตามถึง 30,000 คน เพราะฉะนั้นมั่นใจปลอดภัยแน่นอน ไม่ใช่เพียงแค่ deltaforce เท่านั้น แต่เกมอื่นเขาก็มีบริการรับเติมนะครับ ลิงก์เพจของทางร้านจะอยู่ใต้ description แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณอยากได้ส่วนลดเพิ่มเติม เพียงใส่โค้ด YERZAX รับไปเลยส่วนลดทันที อย่าลืมคิดจะเติมเกม คิดถึง แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม
สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Delta Force นะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาแต่งปืนของ Battle Pass กันนะครับ นั่นก็คือเจ้ากระบอกนี้นี่เองนะครับเพื่อนๆ M7 Battle Rifle นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนว่าธรรมชาติของปืนนี้แบบไม่แต่งเนี่ยมันดีดประมาณไหนนะครับ แล้วก็อะไรยังไงนะ ไป มา โอ้โห โหเรียกได้ว่าดีดโคตรเลยนะครับเพื่อนๆ ไหนผมจะลองยิงระยะนี้ดูนะ หุย โหยิงยากมาก โห เดี๋ยวผมจะลองแบบคุมปืนดูนะครับ ถ้าคุมมามันก็ได้อยู่แต่ว่าผมลากเมาส์ลงพอสมควรเลยอะ ลองระยะนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับปืนแบบยังไม่แต่งนะ การยกสโคปก็ ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วมากครับ กลางๆนะ การลั่นกระสุนสำหรับผมเนี่ยก็พอๆกับปืนมาตรฐานนะ ไม่ได้แบบลั่นเร็วลั่นช้าเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแต่งกันเลยดีกว่า ดูซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม เอาละครับ นี่ก็เป็นโฉมหน้าของปืนที่ผมแต่งมาเสร็จนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าหล่อเหลาเอาการนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ดู ผมติดเลเซอร์มาเป็นเลเซอร์สีน้ำเงินด้วยนะ ให้มันเข้ากับปืนนะครับ แล้วก็เลเซอร์เนี่ยผมจะติดแค่อันเดียวพอนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าติดเยอะไปแล้วมันแบบดูลกๆกันนะฮะ <laughs> เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับทุกคน โอ้ โหโดนนั่นแหละ โอ้ คือเรียกได้ว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะ ไหนยิงไกลๆแบบกล้องแค่นี้ โอ้โห สุดยอด โอ้โห เอาแล้วไง เอาแล้วไง แล้วมันเท่ด้วยไง คือต้องบอกก่อนว่านิสัยของผมเนี่ยจะชอบปืนที่มันเท่ๆก่อนนะ แล้วค่อยไปหัดเล่นเอานะ ไม่ว่าปืนนั้นมันจะแบบ stat แย่แค่ไหน แต่ว่าขอให้มันเท่อะผมจะอยากเล่นนะครับทุกคน แล้วปืนนี้เนี่ยมันก็เท่มากเลยอะ ก็ผมใส่เป็น scope ระยะใกล้มานะครับ ยิงเป้าไกลๆเนี่ยอาจจะยังไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่โอเค ปืนเนี้ย ผมรู้สึกผมโอเคกับมันละ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในตอนเล่นจริงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆ วันนี้ผมมีโค้ดจะมาแจกนะครับ ด้วยความที่วันนี้เป็นวันที่ 12 เดือน 12 นะครับ ทางร้าน Apple มีรับเติมเกมเนี่ยเขาให้โค้ดผมมาแจกเพื่อนๆนะครับ จะเป็นโค้ดที่ลดราคา Battle Pass นะครับ ในแพ็ค Deluxe นะ เหลือแค่ 259 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ ก่อนซื้อ Battle Pass เนี่ยก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ YERZAX 1212 นะครับ โอเคปะ
Objective Bravo 1 was captured by enemy forces.
โดนอะไรวะโดนระเบิด แม่งขับรถชนจริง
Attention! Someone's hit the track!
ครับ เฮ้ยมันจะแพ้แล้วนี่ไป
สำหรับ M7 Battle Rifle ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากทำคอนเทนต์แต่งปืนอีกเยอะเลยนะครับ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันคงจะแน่นมากๆนะครับเพื่อนๆ ก็ขอทยอยทำเป็นคลิปสั้นๆหน่อยละกันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเบื่อกันตายเลย <laughs> แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ปืนไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปรวมเป็นปืนที่เพื่อนๆขอมาแบบเยอะที่สุดประมาณ 4-5 กระบอกอะไรแบบนี้นะ มาแต่งนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าการแต่งของผมเนี่ยจะเป็นสไตล์การแต่งที่อาจจะไม่ได้เหมือนใครมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมแต่งตามความถนัดของตัวเองนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้เดี๋ยวผมก็แชร์โค้ดไว้ให้นะครับสำหรับปืนนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆอยากได้โค้ดของปืนนี้ก็คอมเมนต์กันมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปแจกใต้คอมเมนต์นะ มันก็เป็นปืนที่ไม่ได้นิ่งอะไรขนาดนั้นหรอกครับเพื่อนๆ แต่ผมก็แต่งให้มันแบบตามสไตล์ที่ผมเล่นเนาะ โอเค แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันนี้โปร 12 12 นะ มีวันเดียวนะ โค้ด YERZAX1212 ทักหาแอดมินบอกซื้อ Battle Pass แล้วก็บอกโค้ดได้เลยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะยิงเล่นให้ดูเนาะสำหรับปืนที่แจกใน Battle Pass นะครับเลเวล 75 ก็สามารถไปรับกันได้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สัญญาว่าจะทำคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมหาอะไรอร่อยๆกินนะครับทุกคน วันนี้ก็ไปแล้วครับ เจอกัน